สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็พบกับผมบ่อยนะครับผม ทุกคนครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกคนมาเบิ่งบ้านผมครับว่าบ้านผมเป็นจั่งใดเนาะ ผมจะเปิดบ้านให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ก็คือบ่เชิงว่าเปิดบ้านน่ะก็จะแปลว่ารีวิวแบบส่วนข้างนอกบ้านเนาะ อ่า รีวิวให้เบิ่งว่าบ้านผมเป็นจั่งใดเนาะ นั่นแหละ ไปเบิ่งกันเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้ออ่าขอรีวิวเป็นส่วนแรกนะครับ อันนี้จะเป็น อ่าคอกฟืนนะครับ ผมก็เป็นคนบ้านนอกเนาะก็มีคอกฟืนก็จะเป็นคอกฟืนที่ยายหามาตั้งแต่แต่โดนๆหมดแหละ จนฮอดซุมื้อนี้เนาะอ่าในบริเวณหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นกำแพงก็จะปลูกพวกต้นมี่ต้นกล้วย แล้วก็มีสับปะรดนิดนึงนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ก็บ่ได้ใช้ดอก ห้องน้ำนี่สร้างเพื่อให้ตาครับผม แต่ว่าตาเพิ่นก็เสียไปแล้ว อันนี้จะเป็นบริเวณครัวเนาะ นี่คือบริเวณครัว จะบ่ย่างเข้าไปเบิ่งเนาะ ห้องน้ำก็จะก็จะเป็นห้องน้ำอ่าอยู่ในบ้านนะครับ จะเป็นบ่ได้อยู่นอกบ้านกันจั่งซี้วันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของด้วยนะครับในตรงนี้คือเป็นพวกอ่ายานพาหนะเนาะ ก็จะเป็นรถไถนี่ประมาณนี้ นี่เนาะช่วงนี้ก็จะเป็นรถไถก็ปกติครับ ก็จะเป็นบริเวณเก็บของก็จะเป็นรถไถก็จะเป็นเขาพวกเขาเนาะ พวกอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างมันก็จะมันก็จะรกๆสักหน่อย พวกสอบพวกพะแยงเนาะนั่นแหละ อันนี้เป็นล้อที่ผมเปลี่ยนออกนะครับ ถ้าผู้ใดติดตามอ่าเฟซส่วนตัวผมก็จะเห็นนะครับว่าแบบกระทะตัวนั้นมันแตกนะครับนะกระทะตัวนั้นสีส้มๆว่ะมันแตกก็เลยได้เปลี่ยนล้อเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนรถไถอ่าแทรกเตอร์นะครับ รถไถอ่ารถไถใหญ่นั่นแหละแต่เอิ้นแบบภาษาบ้านๆนะเนาะ อืม อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกรถเนาะ นี่ก็จะเป็นบริเวณเนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็นตัวเฮือนนะครับ ตัวเฮือนเนาะพวกนี้ บ้านผมเป็นบ้านที่ยาวครับมันเป็นบ้านยาวครับแต่ว่า ข้างในก็บ่ได้สวยหยังดอกรกคือกันแหละรก อันนี้ก็จะเป็นบ้านเนาะ เนี่ย มันก็จะเป็นมอไซค์ที่ใช้ประจำเนาะใช้ไปซื้อนั่นซื้อนี่ อันนี้ก็จะเป็นรถผมเนาะรถที่ผมขี่ตอนอยู่มหาลัยเนาะรถ ซี บี อาร์ เนาะครับอืมบริเวณก็จะเป็นประมาณนี้ บ้านผมมันเป็นลานครับผมมันกว้าง มันโล่ง ก็จะเป็น แคร่หรือเตียงนะครับ ของคุณยายผมเนาะเราไว้จะนั่งเที่ยงช่วงอิหยังแล้วก็นั่งเล่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านเนาะ เนี่ยสวยงามบ่ค่อยมีคนมานั่งหรอกมันก็เลยรู้สึกแบบ เป็นเปื้อนๆจักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นภูภาษาไทยผมก็บ่รู้ดอกเขาเอิ้นว่าหยัง อืมภูตัวนี้ก็ตั้งแต่ โอ้นานแล้วครับตั้งแต่ ผมเกิดผมก็เห็นแล้วภูอ่า ตัวเนี้ย ภูใหญ่ไว้แต่เขียวเนาะก็สิเป็นประมาณนี้ บริเวณข้างบ้านเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นอ่า โอ่งเก็บไว้แต่เก็บไว้แต่ใส่น้ำนะครับไว้แต่ซักผ้าไว้แต่นั่นไว้แต่นี่เนาะไว้แต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะนั่นแหละครับ ไป อืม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  นี่เนาะบริเวณข้างบ้านเนาะ หกครับผม หก หก เทศบาลก็ตายได้บ่ได้แล้ว ว่าสิซื้อใหม่ได้บ่ซื้อคันซื้อแล้วครับเพราะว่า อยู่ได้สองคนครับมันก็เลยบ่ได้อิหยังมากมายเนาะ
A few moments later.
ขออนุญาตเข้าร่มครับผม มันก็จะบ่มีหยังเนาะมันก็บ้านนี่แหละ บ้านผมก็ได้ จักสิรีวิวอิหยังเนาะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวพาย่างเบิ่งสวนข้างหลังที่ยายเพิ่นปลูกเนาะ นี่จะเป็นบริเวณ สวนหลังบ้านเนาะ ก็บ่เชิงว่าสวนหลักก็เป็นแบบพวกปลูกพวก อันนี้ก็เป็นย่านางใบย่านาง ภาษาไทยผมก็บ่รู้แหละ ว่าเขาเอิ้นว่าหยัง นี่อันนี้ก็จะเป็นโซน พวกพริก อันนี้ก็จะต้นพริก ต้นพริก อันนั้นก็ต้นคือต้นผักขาต้นชะอมนะครับผมมักต้นกล้วย ต้นมะนาวไว้ถ้าแบบใส่ ตำบักหุ่งใส่อิหยังเนาะนั่นแหละ ครับผมเดี๋ยวนั่น ครับผม คลิปเราก็มีเพียงส่ำนี้เนาะไผมักไผชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้านขวามือนำครับผม อยากให้เฮ็ดคลิปอย่างอีกก็คอมเมนต์มาครับคลิปนี้ผมยังแค่ดนแล้วแต่ก็ เพิ่งได้ถ่ายเนาะก็เลยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่าแบบบางคนแบบที่ติดตามใหม่หรือติดตามเก่าอาจจะบ่รู้ว่าแบบ บ้านผมเป็นยังไงอ่า บริเวณบ้านเป็นจั่งใด ชีวิตการเป็นอยู่เป็นจั่งใดเนาะนั่นแหละครับ บ๊ายบายครับ
Sorry ass D J.